เดี๋ยวนี้นะคะ ไปทางไหนก็มีได้ยินแต่คนพูดว่าภูมิต้านทานภูมิต้านทานนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพินก็มีสารอาหารดีๆ ที่เป็นพระเอกในเรื่องของการช่วยบูสต์ภูมิต้านทานหรือกระตุ้นภูมิต้านทานมาบอกกับเพื่อนๆนะคะ สารอาหารที่ว่านี้นะคะเขามีชื่อว่าเบต้ากลูแคนทำไมต้องเป็นเบต้ากลูแคนเพราะว่าในวงการแพทย์ทางเลือกนะคะ มักจะแนะนำให้กับคนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง ใช้ในการกระตุ้นภูมิต้านทานของตัวเอง แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เราจำเป็นที่จะต้องได้รับสารตัวนี้ไหม หรือว่าสารอาหารที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนนี้ไหม ลองมาฟังข้อมูลที่พินจะเอามาบอกเล่าก่อน ก่อนอื่นนะคะ เราลองมาฟังประโยชน์ของเขาว่าเบต้ากลูแคนเขามีประโยชน์อะไรบ้าง เมื่อเราพูดถึงเบต้ากลูแคนเราก็จะคิดถึงเรื่องภูมิต้านทานเลย ประโยชน์แรกของเขาก็คือการกระตุ้นภูมิต้านทาน เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อจากพวกไวรัส พวกแบคทีเรีย พวกเชื้อราต่างๆ ที่เป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคนั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะ เขาจะช่วยดูแลระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดของเรา เพราะว่าสารอาหารชนิดนี้เป็นใยที่ไม่ละลายน้ำ เขาก็จะไปดักจับไขมันในทางเดินอาหารของเรานั่นเอง อย่างที่สามนะคะ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วประโยชน์ที่สี่ที่เป็นขั้นที่เหนือกว่าหรือสรรพคุณที่เหนือกว่าสารอาหารอย่างอื่นๆนะคะ นั่นก็คือเขามีคุณสมบัติในการที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าแมคโครฟาจให้ไปสังเกตได้ว่าเซลล์มะเร็งเป็นตัวบุกรุก ขอขีดเส้นคำว่าเซลล์มะเร็งเป็นตัวบุกรุกนะคะ เมื่อเขาสังเกตได้ว่าเป็นตัวบุกรุก เขาก็จะเข้าไปจัดการทันทีได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยสามารถที่จะขยายตัวได้นั่นเองนะคะ แล้วเบต้ากลูแคนเราสามารถเจอได้ที่ไหนบ้าง เราจะไปหาได้จากที่ไหนบ้างนะคะ เบต้ากลูแคนนะคะเป็นสารสกัดที่เราได้จากธรรมชาติ ได้ทั้งในธัญพืช พวกข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ จากเชื้อรา พวกเห็ด จากยีสต์ที่สกัดจากผนังเซลล์ของยีสต์นะคะ แต่จากผลการวิจัย และนักวิทยาศาสตร์ได้ให้การยอมรับประสิทธิภาพของเบต้ากลูแคนชนิดที่สกัดจากผนังเซลล์ของยีสต์มากกว่าข้าวโอ๊ต หรือว่าพวกธัญพืชนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นข่าวดีของเราที่ว่าใน My Collagen ใช้เบต้ากลูแคนชนิดที่สกัดจากยีสต์นะคะ ไม่ได้สกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะ ทำให้ผู้ที่มีปัญหาที่ว่าแพ้กลูเตนไม่อยากจะเสี่ยงอ่ะกินสารสกัดหรืออะไรจากพวกข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่พวกนี้สามารถทานได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะ ทันทีเมื่อร่างกายของเราได้รับสารเบต้ากลูแคนเข้าไปนะคะ ในด่านแรกเขาจะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวอยู่สองตัว ตัวแรกชื่อว่า นิวโทรฟิล ตัวที่สองชื่อว่าแมคโครฟาจโดยปกติแล้วนะคะ เซลล์ทั้งสองตัวนี้นะคะ จะต้องได้รับการกระตุ้นก่อนที่จะไปเจอพิษของจุลินทรีย์นะคะ แล้วโดยธรรมชาติไอ้ตัวเจ้าแมคโครฟาจนะคะ เขาจะชอบนอนแบบสงบนิ่งอยู่ในเนื้อเยื่อของเรา แล้วไม่ตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของบางคนนะคะ แต่จากผลการวิจัยนะคะ พบว่าไอ้พื้นผิวของเซลล์ทั้งสองชนิดนี้นะคะ เขาชอบที่จะจับกับเบต้ากลูแคน ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิดเนี้ยได้ดีขึ้น หรือทำให้เขาอะลุกขึ้นมาทำงานได้นั่นเองนะคะ เมื่อผ่านด่านแรกไปแล้วนะคะ เมื่อไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิดในด่านแรกแล้วนะคะ เขาก็จะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวในด่านที่สองที่ชื่อว่าเซลล์เพชฌฆาต หรือที่เรามักจะได้ยินคนเขาพูดกันว่า เอ็น เค เซลล์นั่นเองนะคะ ซึ่งเซลล์ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่เฉพาะอย่างก็คือการไปทำลายเชื้อมะเร็ง แล้วก็ไวรัสนั่นเองนะคะ แต่เซลล์ทั้งสองด่านนี้นะคะ เขาจะทำงานทั้งวันทั้งคืน ก็จะก่อให้เกิดความเหนื่อยล้าอ่อนล้าเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เติมสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับเซลล์ เราไม่เติมพลังงานให้กับเขา เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เราสะสมความเครียด ตัวนี้ก็จะยิ่งบั่นทอนการทำงานของเขาเข้าไปอีกนะคะ สุดท้ายนะคะ นอกจากที่เขาจะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวทั้งสองด่านแล้วนะคะ เขายังไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าแลงเกอร์ฮาน เซลล์เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าเซลล์แลงเกอร์ฮานเนี่ยนะคะ เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังของเรา มันจะออกมากินสิ่งแปลกปลอม แล้วคอยป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังของเรา และเขายังช่วยในการผลิตสารคัดหลั่งเพื่อไม่ให้ผิวของเราได้รับความบอบช้ำนั่นเองนะคะ หรือได้รับความเสียหายนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะ เบต้ากลูแคนยังไปกระตุ้นให้เซลล์ของเราผลิตคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็กรดที่ชื่อว่าไฮยาลูรอนิกด้วยนะคะ ผลที่ได้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีผิวที่เต่งตึงเด้งดึง แล้วก็แลดูอ่อนกว่าวัยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ข้อมูลที่พินเอามาให้ในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนที่ยังมองไม่เห็นประโยชน์หรือความสำคัญที่ว่าทำไมเราหรือร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องได้รับเบต้ากลูแคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง แต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในทุกวันนี้เราอยู่ท่ามกลางเชื้อโรคและไวรัสที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้ทุกเมื่อนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้พินก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ